โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ WIFI MINI นะครับ ACOM WIFI MINI เนาะ เชื่อมต่อ2ขั้วกับ3ขั้วนะครับ ตัวเครื่องนะครับเล็กมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัวที่เป็น ACOM Max นะครับ ความหนานี่ก็หนาบางกว่านะครับ เมื่อเทียบกับ Digimon นะครับ โอเคนะครับ ก็พอร์ตเชื่อมต่อมีอะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้มีสวิตช์ปิดเปิดฝั่งนี้นะฝั่งขวา ฝั่งซ้ายจะเป็น พอร์ตเชื่อมต่อแล้วก็ชาร์จไฟนะครับ หลังเครื่องไม่มีอะไรนะ หน้าเครื่องสกรีนนะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 โหมดที่ผมทำไว้นะครับ ก็เป็น mini WiFi เนาะ ก็แรกเนี่ยก็เป็น ACOM USB ธรรมดานะครับ อันที่ 2 เป็น WiFi COM นะครับ อันที่ 3 เป็น Digirom นะครับ Digirom Punching อ่ะ ก็สามารถจะใช้จะเก็บ Digirom ไว้ในเครื่องเนี่ย1โค้ดนะครับ ไว้ใช้กับเมนูนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยน Digirom ตัวนี้ได้นะครับ แค่โค้ดเดียวเนาะ โอเค ต่อไปสุดท้ายเป็นไฟ power นะครับ เวลาเปิดเครื่องก็จะไฟจะติดนะ โอเค เปิดเครื่องนะครับ โอเค โหมดแรกก็เป็นโหมด ACOM นะครับ ทีนี้จะเปลี่ยนโหมดกดยังไงกดปุ่มค้างไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเนาะ กดปุ่มค้างไว้นะครับ จนไฟกระพริบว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 ิบนี้แล้วก็ปล่อยครับ มันก็จะไปโหมดที่2นะครับ โหมดที่2เนี่ย Wi-Fi นะครับ ถ้าไม่มีการตั้งค่าเนี่ย มันก็จะกระพริบปั๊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 บนะครับ ก็ต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่าโดยผ่านการเชื่อมต่อนะครับ USB นะครับ แล้วก็ไปที่ เว็บไซต์ acom update 3gp n นะ n3gp ใช่ไหมนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะจำชื่อเว็บตัวเองไม่ได้อีก ก็เป็นเว็บที่ผมเขียนขึ้นมานะ ก็มีทั้งอัปเดตแล้วก็ตั้งค่านะครับ โอเค ต่อไปเป็น Digirom Punching ครับ ก็กดค้าง จนไฟกระพริบแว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 บนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ อ๋อ ถ้าเราต้องการจะตั้งค่าใหม่นะครับ อย่างนี้แสดงว่ามันยังไม่ตั้งค่า โอเค สมมติว่าเราไปใช้ Wi-Fi บ้านเพื่อนหรืออะไรเงี้ย มันจะมีการสมมติว่าเราตั้งค่าไปแล้วครับรอบนึงเนี่ย มันจะตั้งค่าใหม่ไม่ได้ ต้องกดค้างจนกว่าไอ้ไฟวิ่งเมื่อกี้วิ่ง 1 2 3 1 2 3 เนี่ย จะกระพริบ แล้วอย่างเงี้ยแสดงว่ายังไม่ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนโหมด ถ้ากดนานกว่า 5 วิฮะ ผมตั้งไว้ประมาณ 5 วินะ ถ้ากดนานกว่า 5 วิในโหมด WiFi เนี่ยจะเป็นการรีเซ็ตตัว WiFi ให้มีการตั้งค่าใหม่นะครับ โอเค Digirom นะครับ อันนี้ก็มันกำลังทำงานอยู่นะครับ ถ้าทำงานมันก็จะกระพริบแป๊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 บนะครับ เราก็สามารถจะเชื่อมต่อต่อสู้ได้เลยนะครับ ต่อสู้กับเครื่องพวกนี้ได้เลยนะครับ ก็ ไม่ต้องเชื่อมต่ออะไรเลยนะครับ สมมติว่าเราจะจำปั๊ม win นะฮะแล้วก็เอา Digirom เก็บไว้ในเครื่องอันหนึ่ง แล้วก็นั่งปั๊ม win เรื่อยๆนะครับ กดต่อสู้ต่อสู้ไปเรื่อยเลย ไม่ต้องต่อเชื่อมอะไรเลยนะครับ มีแบตในตัวนะครับ แบต160มิลลิแอมนะครับ ก็ จะเพิ่มแบตก็เพิ่มได้เองนะครับ ก็เปลี่ยนถอดน็อตมา 4 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้หัวแรง เปลี่ยนแบตดูนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ ปิดปุ๊บ ถ้าเปิดใหม่เนี่ย มันก็จะไป default ตัวที่เคยใช้อยู่นะครับ สมมติเราใช้ Digirom อยู่เราก็มา default ตรงนี้ มันก็จะเปิดมาแล้วก็ใช้งาน Digirom ต่อ ได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ mini WiFi WiFi mini นะครับ ตัวเวอร์ชันแรกนะ เมื่อเทียบกับตัว ACOM mini ตัวเก่า เอ้ย ตัวธรรมดานะ มินิธรรมดาจะตัวแค่นี้เนาะ ACOM mini โอเคนะครับ ก็เพิ่มมานะครับ ราคาก็จะเพิ่มมานิดนึงนะครับ แต่ยังไม่ถึงเพิ่มเท่ากับตัว ACOM Max เนาะโอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ